น้ำขึ้นมาพี้ เยอะ หลาย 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 อยู่ในดิน บัดนี้เฮาสิมาบอกวิธีล้างเห็ด บอกวิธีล้างเห็ดให้สะอาด แล้วก็ขี้ดินขี้ทรายมันออกเนาะ อันนี้คือกัน ตัดตีนมันเรียบร้อยแล้ว ที่จริงก็ตัดมาแต่ตอนเก็บ อันนี้เป็นเห็ดมันปูเนาะ บ้านเฮาเพิ่นฮ้องเห็ดมันปู แต่ว่านะ อยู่นี่เขาฮ้องเห็ด chanterelles หรือว่าเห็ด chanterelle เว้าสั้นๆ เห็ด chanterelle แต่ว่าเต็มๆ มันก็สิเห็ด chanterelles ตัดขา แยกกรุ๊ปออกเรียบร้อย บัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีล้าง ตา ซุมนี้ข้อยก็เห็ดเป็น บ้านเฮาก็จะเห็ดดินนั่นล่ะพี่น้อง มันมีหลายชนิดเนาะ มันก็มีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าหมาก เห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ด chanterelle เห็ดมันปูเนาะ เรียบร้อย วิธีล้าง ข้อยก็ต้มน้ำ ต้มน้ำเดือด <coughs> น้ำเดือดแล้ว แต่ว่าก็ต้องล้างหลายน้ำพี่น้อง ก็คือว่า <coughs> ลวกเห็ด ต้มน้ำเดือด ต้มน้ำเดือด Large ต้มน้ำเดือด แล้วก็จะเอาเห็ดไปลง เพื่อจะให้เห็ดมันลวก เวลาลวกแล้วเห็ดมันก็สิอ่อน เวลาเฮาเอามาล้างเฮาก็สิได้ฟอกได้ มันจะบ่แตก จะบ่มุ่นนะพี่น้อง แล้วเฮาก็ล้างเรียบร้อย แล้วเฮาก็เวลาสิ <coughs> ก็ห่อใส่เป็นชุด เป็นปริมาณ ได้ปริมาณหนึ่งสำหรับพอเฮ็ดกินคาบหนึ่งว่าซั่นเถาะ แล้วก็สิเอาเข้าฟรีเซอร์ไว้เป็นถุง เป็นถุง เป็นถุง ไว้กินยามมันบ่มียามแล้ง มันเก็บได้ ยามหนาวก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ในแช่แข็ง ฟรีเซอร์เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาล้างเห็ด จะล้างเอาขี้ทรายออกจักหน่อย ເຮົາຈະເອົານ້ຳຜ່າໃຫ້ຂີ້ຊາຍມັນລົງພີ່ນ້ອງ. ຈະບໍ່ເປີດນ້ຳແຮງປານໃດ ເພາະວ່າຂີ້ຊາຍເມັດໃຫຍ່ໆ ອອກຈັກໜ່ອຍກ່ອນຈະເອົາລົງນ້ຳຮ້ອນ. ເຮົາຈະລ້າງທົ່ວໆແບບນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ທີນີ້ດຽວໄປລົງນ້ຳຮ້ອນ. ລວກແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຄົນແຮງບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນແຕກ. ລວກໄປແບບນີ້ <coughs> ວິທີ ຈະໄປລ້າງນ້ຳເຢັນເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະໄປລ້າງນ້ຳເຢັນ. ເຫັດຕົວນີ້ລ້າງຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນເຫັດດິນເນາະ ຂີ້ຊາຍຫຼາຍ. ລ້າງ ລ້າງ ລ້າງຄັກໆພີ່ນ້ອງ ລ້າງເອົາຂີ້ຊາຍອອກ. ລວກ ລວກ ລວກຄັກໆ ແລ້ວກໍເອົາມາລ້າງ. ລວກແລ້ວປະໄວ້ປະມານ 4-5 ນາທີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ຂີ້ຊາຍມັນຂຸອອກຈາກເຫັດ. ເພາະວ່າໃນອັນນ່າ ໃນຮ່ອງຟືມເຫັດນະ ມັນຈະມີຂີ້ດິນຢູ່. ຖືກລວກມັນອ່ອນແລ້ວເນາະ ເຮົາຈະຟອກ ເຮົາຈະ ຄົນຂະໜາດໃດບັດນີ້ ແບບນີ້ແລ້ວ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແມ່ນບໍ່? ຂີ້ຊາຍກໍຕ້ອງສະອອກເບິດ. ບັດນີ້ຢາກຮູ້ວ່າມັນກ້ຽງຫຼືບໍ່ກ້ຽງ ເຮົາກໍຟອງນ້ຳ <coughs> ເຮົາກໍຢາກຮູ້ວ່າມັນຊິມີຫຍັງ ຂີ້ຊາຍຍັງບໍ່ ເຮົາກໍເອົາມາລ້າງແບບນີ້ອີກ ເອົານ້ຳໃສ່ຊາມ ແລ້ວເຮົາກໍຊິລູບເບິ່ງ ນີ້ ມັນຍັງມີຂີ້ຊາຍຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຮົາຈະຟ້ຽວ ເຮົາຊິລູບ ມັນກໍຊິມີຂີ້ຊາຍຢູ່ເລັກໆນ້ອຍໆແຫຼະ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຍອມ ຕ້ອງລ້າງອີກ. ນີ້ນ້ຳທີສີ່ແລ້ວເດ້ນີ້ ເພາະວ່າເຫັດດິນນີ້ຕ້ອງລ້າງຫຼາຍໆນ້ຳ. ເຫັດດິນຂອງແຊບ ກໍເລີຍຕ້ອງພະຍາຍາມລ້າງ ກິນໄປມັນຫັດໃສ່ປາກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກະຢາກຄາຍຖິ້ມອີກເດ້ ມັນກະບໍ່ຢາກກິນຂີ້ຊາຍປານໃດເດ້ເນາະ. ແບບນີ້ ເຮົາກໍຊິຟອກມັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນກໍຊິຂາດຊິຫຼຸ້ນໄປແດ່ຈັກໜ່ອຍ ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີກວ່າມີອັນຂີ້ດິນຊາຍເດີ້. ຄຳເບິ່ງອີກເດ້ບາດນີ້ ຍັງມີຂີ້ຊາຍຢູ່. ເພື່ອຊິໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳທີຫ້າ ນ້ຳທີຫົກເດ້ບາດນີ້ ຂີ້ຊາຍຍັງມີຢູ່ເດີ້ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ຄຳໄປຈັ່ງຊີ້ມັນຊິຊາໆຢູ່ໃນ ລ້າງອີກ ຕົ້ມນ້ຳໄວ້ອີກໝໍ້ໜຶ່ງ ເພື່ອຊິລ້າງເຫັດມັນປູ. ໂຕນີ້ລ້າງງ່າຍຢູ່ ຂີ້ດິນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ. ອັນນີ້ເຫັດມັນປູພີ່ນ້ອງ ລ້າງປະມານສອງເທື່ອ ລວກປະມານສອງເທື່ອ. ໂຕນີ້ຂີ້ຊາຍບໍ່ ຂີ້ຊາຍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍໜ້ອຍກວ່ານັ້ນນະ ເຫັດໜ້ອຍກວ່າເຫັດດິນ.
อันนี้บ่ได้แกงนะพี่น้องลวก เอาขี้ทรายออก ลวกให้เห็ดมันอ่อนแล้วก็เวลาไปล้าง มันก็สิได้ฟอกได้นะ ฟอกเอาขี้ดินทรายออก ง่าย ใส่น้ำร้อนไปประมาณ5 นาที ชิวๆเดินป่าพี่น้อง อุ้ย เดินป่าพี่น้อง เดินป่าคนเดียว ป่าหญ้าแฝกงามขนาดพี่น้อง ส่วนหลายพวกนั้นเขาจะมาถ่ายรูปนี่ครับเอาไรพี่น้อง ตอนนี้ ถ่ายคลิป พาปีนขึ้นผา ขึ้นภูหอมน้อย ไปซอกเก็บเห็ดแถวนี่ มันสิมีบ่ ส่วนหลายมันก็จะ มีเห็ดมันปูพี่น้อง ฤดูนี้ยามนี้ เห็ดมันปู ทั้งสองดอกน้อยๆนี่ อยู่ในดิน ดอกนี้เฒ่าแล้วปล่อยเห็ดนะเห็ดหน้างัวพี่น้องเฮาก็บ่เคยกินเฮาก็บ่กล้ากินเนาะ บ่กล้าเอาบ่เคยกิน แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเก็บเอาพุ่น พี่น้อง ปลานี่หลายเติบ เหี้ย โอ้ยพี่ เอาที่ ดอกนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เหี้ย ในป่าใหญ่ โอ้ยข้อยก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าต้องสู้มันน่ะเห็ดนะ ก็สิเก็บ นี่เนี่ยพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ ได้แกงหนึ่ง แกงใหญ่ แกงบักใหญ่หนึ่งพู้นแหล้ว เก็บซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเค